สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป .2 เป็นไงมั่งลูกอยู่บ้าน สบายดีนะคะ วันนี้เราก็เจอในกลุ่มสาระวิชาภาษาไทย เจอกับคุณครูพัตราพรบำรุงไทยหรือครูยุ่นนะลูกนะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องชนิดของประโยค พร้อมหรือยังคะเด็กๆ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ก่อนอื่นมาดูความหมายก่อนนะลูกนะ ประโยคหมายถึง ข้อความที่มีใจความสมบูรณ์ และสามารถตอบได้ว่า ใครทำอะไร หรืออย่างไร ประโยคประกอบด้วยสองภาคใหญ่ๆ คือ ภาคประธานและก็ภาคแสดง ทีนี้เราลองไปดูที่ภาคประธานกับภาคแสดงมันเป็นยังไง มาดูส่วนประกอบของประโยคนะ ภาคประธานหรือประธาน บางทีมันก็จะมีส่วนขยายประธานก็ได้ มีส่วนขยายประธานก็ได้นะคะ ส่วนภาคแสดง ภาคแสดงก็จะมีอยู่สองส่วน คือส่วนที่เป็นกริยา และก็ส่วนของกรรม ส่วนของกริยาก็คือการแสดงออก กริยาคือการแสดงออก ส่วนกรรมคือผู้ถูกกระทำ ทั้งสองส่วนนี้จะมีส่วนขยายกริยาก็ได้ หรือส่วนขยายกรรมก็ได้ เห็นไหมลูก ประโยคมันจะประกอบด้วยภาคประธานกับภาคแสดง จะมีส่วนขยายก็ได้ ไม่มีส่วนขยายก็ได้ ถ้าบางประโยคมีแค่ประธานกับกริยา ก็ถือว่าเป็นประโยค แต่บางทีอาจจะมีทั้งประธาน มีทั้งกริยา มีทั้งกรรม ก็ถือว่าเป็นประโยคเหมือนกันนะลูกนะ อ้าว เราลองไปดูนะลูกนะ ในเนื้อหาชั้นป .2 ระดับชั้นป .2 เราจะเรียนรู้กันแค่3ประโยคเท่านั้น ถามว่าประโยคมีมากกว่านี้ไหม มีมากกว่านี้ ถ้าเราเรียนระดับสูงขึ้นไปป .4 ป .5 ป .6 เราค่อยไปเรียนรู้เพิ่มเอาเติมเอานะลูกนะ ในเนื้อหาป .2 เราจะเรียนรู้กันแค่1ประโยคบอกเล่า 2 ประโยคคำถาม 3 ประโยคปฏิเสธ ซึ่งแต่ละประโยคมันเป็นยังไง เราไปกันเลยค่ะ ไปดูอันที่หนึ่งเลยนะลูกนะ ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าก็คือ ประโยคที่บอกเหตุการณ์ เรื่องราว และความคิดเห็น โดยใจความของประโยคจะบอกให้เราทราบว่า ใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร อยู่ในประโยคนั้น ส่วนใหญ่เราจะพูดถึงประโยคบอกเล่ามากที่สุดนะลูกนะ ในชีวิตประจำวัน เราจะเล่าให้คนอื่นเขาฟัง เราจะบอกให้คนอื่นเขาฟังว่าเราไปไหนมา เมื่อวานนี้เราไปทำอะไรมา เมื่อวานนี้เราไปไหนมา เราอยากเล่าให้เขาฟัง นั่นแหละค่ะ คือประโยคบอกเล่า ลองไปดูตัวอย่างนะลูกนะ ที่ครูยกตัวอย่างให้ดู น้องแพงเป็นเด็กดี ผักและผลไม้มีประโยชน์ เห็นไหมลูก ในสองประโยคนี้มันจะเป็นการบอกเฉยๆ เป็นการบอกเฉยๆว่าน้องแพงเป็นเด็กดีนะ เด็กดีเขาเป็นยังไง ผักและผลไม้มีประโยชน์นะ อันนี้เราต้องการบอกเฉยๆนะลูกนะ อันนี้คือประโยคบอกเล่า มาดูประโยคคำถามทีนี้ ประโยคคำถามคือ ประโยคที่ซักถามเหตุการณ์ เรื่องราว ความคิดเห็น และความรู้สึก จะมีคำที่แสดงคำถามอยู่หน้าหรืออยู่หลังประโยคก็ได้ ส่วนใหญ่จะมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม หรือไม่ เหตุใด เท่าใด อยู่ในประโยค ส่วนใหญ่ถ้ามีคำสีแดงๆพวกนี้จะอยู่ข้างหน้าประโยคก็ได้ หรือจะอยู่ข้างหลังประโยคก็ได้นะลูกนะ ยกตัวอย่างค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เธอซื้อดินสอที่ไหนหรอ เห็นไหมลูกที่ไหน อยู่ท้ายประโยคเลย ห้องน้ำไปทางไหน เห็นไหมลูกคำว่าไหนก็อยู่ท้ายประโยค เป็นประโยคคำถามนะคะเราได้สองประโยคแล้วนะ ประโยคบอกเล่า ประโยคคำถามมาดูอันที่สามค่ะ ประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธ ปฏิเสธเป็นยังไงลูก เป็นประโยคที่มีใจความไม่ต้อนรับ จะมีคำที่แสดงอาการปฏิเสธอยู่ในประโยค ส่วนใหญ่จะมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ มิได้ หาไม่ อยู่ในประโยคนั้น เห็นไหมลูก ปฏิเสธ ปฏิเสธมีคำว่าอะไรลูก ไม่ ถ้ามีคำว่าไม่อยู่ในประโยค ประโยคอันไหนก็ได้ ถ้ามีคำว่าไม่ แสดงว่าประโยคนั้นเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ ฉันไม่ไปตลาดกับแม่ ฉันไม่ชอบกินขนม เห็นไหมลูกมีคำว่าไม่ทั้งสองประโยคเลย ก็เลยเป็นประโยคปฏิเสธ พอเข้าใจนะลูกนะ ประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธทีนี้คนเก่งลองดูนะ เราจะไปลองดูแบบฝึกหัดกัน ลองไปดูตัวอย่างแบบฝึกหัด ซึ่งแบบฝึกหัดที่ครูจะเอานำมาให้พวกเราดูเนี่ย ครูจะเอาทั้ง3ประโยคมารวมอยู่ มันจะกล่าวถึงเนื้อเรื่องเดียวกัน มันจะกล่าวถึงเหตุการณ์เดียวกัน ไปดูอันที่1เลยค่ะ เห็นไหมลูก อ่านพร้อมกันนะ อ่านพร้อมกันนะ ประโยคบอกเล่า แม่ไก่กกไข่ แม่ไก่กกไข่ ส่วนประโยคคำถามล่ะลูก แม่ไก่กกไข่ที่ไหน แม่ไก่กกไข่ที่ไหน เห็นลูกมีคำว่าที่ไหนใช่ไหมคำถาม ถ้าปฏิเสธล่ะลูก แม่ไก่ไม่ได้กกไข่ แม่ไก่ไม่ได้กกไข่ เห็นไหมลูกมีคำว่าไม่ เลยเป็นประโยคปฏิเสธ งงไหมถ้างงแล้วไปดูอันที่ต่อไปลูก ไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ไปดูประโยคนี้นะลูกนะ ประโยคบอกเล่าค่ะ เขาตั้งใจเรียน เขาตั้งใจเรียน เป็นบอกเล่า ถ้าเป็นคำถามแล้วลูก ถ้าเป็นคำถามล่ะ ทำไมเขาจึงตั้งใจเรียน เห็นไหมลูก ทำไมเขาจึงตั้งใจเรียน มีคำว่าทำไม เลยเป็นคำถาม ถ้าปฏิเสธล่ะลูก ปฏิเสธล่ะคะ เขาไม่ตั้งใจเรียน เขาไม่ตั้งใจเรียน งงไหมคะ งงไหม มีบอกเล่า มีคำถาม มีปฏิเสธ ใช่ไหมลูกนะ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ประโยคบอกเล่าค่ะ ฉันชอบเล่นกีฬา ฉันชอบเล่นกีฬา อันนี้คือบอกเล่า ถ้าประโยคคำถามล่ะลูก ฉันชอบเล่นกีฬาอะไร เห็นลูกมีคำว่าอะไรอยู่ในประโยคนี้ก็เลยเป็นประโยคคำถาม ถ้าปฏิเสธล่ะคะ ฉันไม่ชอบเล่นกีฬา อันไหนลูกบ่งบอกว่าเป็นปฏิเสธ มีคำอะไรลูก มีคำว่าไม่ ทั้ง3ตัวอย่างนี้ที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนักเรียนพอจะเข้าใจไหมลูก พอจะเข้าใจนะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนลองดูนะลูกนะ ครูฝากทบทวนหน่อย ให้พวกเราลองแต่งประโยคบอกเล่า ประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ ลองที่ลูกลองแต่งอยู่ลองเล่าลองถามกันดูระหว่างกับคุณพ่อคุณแม่ หรือใครมีน้องๆก็ลองจับน้องมาเล่ามาลองมาถามกันดู ครูเชื่อว่าทั้งประโยคบอกเล่าประโยคคำถามประโยคปฏิเสธ มันเป็นประโยคที่พวกเราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ครูเชื่อว่าพวกเราคงจะเข้าใจเรื่องชนิดของประโยคไม่มากก็น้อยนะลูกนะ ถ้าเปิดเรียนมาเดี๋ยวครูจะทบทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะลูกนะสำหรับ EP นี้ครูขอจบเพียงแค่นี้นะลูกนะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะลูกนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด็กๆ